คุณที่เกิดพศสองห้าสี่เก้าอายุสิบแปดย่างสิบเก้าและ สองสี่ แปดเก้าอายุเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าสุนัขขี้เศร้า นะไม่ได้ละ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการ alert อันนั้นก็รีบอันนี้ก็รีบไม่ขี้เซาเหมือนชื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รีบเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ทำงานหงุดหงิดง่ายด้วยเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึง เอาใหม่ คุณที่เกิดพศสองห้าสี่เก้าอายุสิบแปดย่างสิบเก้าและสองสี่แปดเก้าอายุเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าสุนัขขี้เซานะคะไม่ได้ขี้เซาเหมือนชื่อแล้วจ้ะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการ alert ดีดตัว อันนั้นก็รีบอันนี้ก็รีบปุบปับต้องเดินทางมีคนมาหาอย่าใจร้อนนะ ไม่ได้เป็นเหมือนชื่อแล้วมีดวงเดินทางนะจ๊ะตัวเองเนาะในสัปดาห์นี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินก็มีจุดรั่วไหลถามว่าประตูเปิดไหมก็ประตูเปิด นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือ ประตูรักก็ปิดสัปดาห์นี้หงุดหงิดไม่รู้จะทะเลาะอะไรกับใครทะเลาะกับคนที่บ้านทะเลาะกับคนที่เรารักหงุดหงิดปวดหัวนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนจะมีปัญหาเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะคะ เนาะระวังทะเลาะกับคนที่เรารักทะเลาะกับคนในครอบครัวจะปวดฟันปวดหลังความดันขึ้นโรคเก่าจะกำเริบดูแลตัวเองให้ดีเดินทางไปไหนอย่าขับรถเร็วโดยเฉพาะเด็กๆนะจ๊ะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามเจ็ดอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดสุนัขเฝ้ายามกินก็อร่อย เฝ้าไปกินไปต้นสัปดาห์กินของอร่อยมีความสุขน้ำหนักขึ้นประตูเงินก็เปิดแฮปปี้มีความสุขกับการกับงานที่ทำปลายสัปดาห์ไม่สบายใจถูกหลอกผิดหวังประตูรักปิดด้วยจะไม่สบายใจเกี่ยวกับบริวารหรือคนที่เรารัก นะระวังถูกหลอกในเรื่องของงานถูกหลอกในเรื่องของคำพูดคำพูดจะทำให้รู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะคะบางคนก็ผิดหวังในตัวคนรัก อย่ารักใครชอบใครมากในช่วงนี้โสดอยากจะให้โสดไปก่อนช่วงวันที่สอง สาม สี่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ผิดหวังนะคะเป็นกำลังใจให้จ้ะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะน้ำเลือดน้ำเหลืองอาจจะไม่ดีบางคนก็เป็นหวัดบางคนก็ข่าวไม่ดีเรื่องน้องหมาน้องแมวหรือสุขภาพของคนที่บ้าน นะจ๊ะคุณที่เกิดพศสองห้าสองห้าอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามนะคะสุนัขบ้านจ้ะ แฮปปี้มีความสุขอ่าถ้าเอาดีๆเนี่ยก็มีความสุขดีอ่ะชีวิตไม่ได้ลำบากมากหรอกถ้าเทียบกับคนอื่นก็ถือว่าสุขสบายดีสัปดาห์นี้ประตูงานดีด้วยบางคนได้งานที่ได้เงินเพิ่มได้ทิปหนักได้เงินพิเศษประตูเงินก็เปิดด้วยเหมือนกันบางคนก็ได้ เงินได้ของจากผู้ชายคนหนึ่งหรือได้ของขวัญของฝากจากใครคนหนึ่งนะคะบางคนก็มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคนเอาของมาให้คนทำให้ยิ้มได้คนเลี้ยงข้าวเอออย่างเบาเนาะประตูรักก็ไม่ได้ขี้เหร่ประตูรักก็เปิด แต่มันก็แบบว่าในเนี้ยเนาะเรียบๆเรื่อยๆ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะนอนเยอะกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ อ่า คุณจะรู้สึกว่าเบาเบาตัวไปเพราะภาระบางอย่างมันเบาลงก็ได้ อาจจะเป็นแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียว แต่ยังไงก็เอาเป็นว่าถือว่าพักแล้วกัน นะคะ เนาะความรักคาดหวัง คิดไปเอง โสดสเปคสูง บางทียังไม่มีใคร ไม่โสดก็คิดว่าแฟนจะเป็นอย่างนั้น คิดว่าลูกจะเป็นอย่างนี้ คิดว่ามันจะดีอันนู้นอันนี้บางทีมันคิดไปไม่ได้เสียหายอะไร อย่าคิดเยอะ นะจ๊ะ รักที่หวาดระแวง รักที่หวังเรื่องผลประโยชน์ อาจจะทุกข์ใจหนึ่งมากหน่อย เพราะคุณคาดหวังเยอะนะจ๊ะ นอกนั้นไม่มีอะไรจ้ะ เป็นสัปดาห์ที่แบบต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์แอบขี้เกียจยอดขายอาจจะ drop หน่อยด้วย สัปดาห์นี้ไอเดียบรรเจิด การวางแผนนู่นนี่นั่นเป็นไปได้สวยทำได้มากน้อยอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละเนาะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งสามอายุห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าสุนัขพิทักษ์วัดจ้ะ ต้นสัปดาห์ดี ไปงานเลี้ยง happy เรื่องงาน การงานมั่นคงชีวิตความเป็นอยู่ถือว่าดีระดับหนึ่งแล้วนะ ประตูเงินก็เปิด จะได้เจอคนมีอำนาจ จะได้เงินจากแดนไกล หรือมีโอกาสดีเรื่องเงินเข้ามา ประตูรักก็เปิดนะคะ ง้อ ง้อใคร ดีกันได้สัปดาห์นี้ เพื่อนเก่าแฟนเก่าคนเก่าๆจะวนกลับเข้ามาในชีวิต จะได้เจอบรรยากาศดีที่มีความสุข คนในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า happy จังเลยจ้ะนะคะ ลูกค้าเก่าก็มีเข้ามาลูกค้าใหม่ก็จะมีเพิ่ม ถือว่างานดีเงินดีได้ความช่วยเหลือ ถ้าติดขัดมีปัญหาไม่ต้องกังวล นะคะ เว้นแต่หลายๆคนที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเนาะ ช่วยได้ตามกำลังนะจ๊ะ อ่ะมาเนาะ สุขภาพ หัวเข่า โรคเก่าระวังนิดนึงที่เกิดพศสองห้าศูนย์หนึ่ง อายุ หกสิบหก ย่าง หกสิบเจ็ด และ สองห้าหกหนึ่ง อายุ หก ขวบย่าง เจ็ด ขวบ สุนัขขึ้นภูเขาจ้ะนะคะ ได้ไพ่น้อยใจ ได้เอา ได้ไพ่ตัวเองไปเที่ยวกับคนอื่น ถ้ามีลูกหลายคนเนี่ย บางทีก็จะน้อยใจพี่ๆ เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็น้อยใจลูกหลานนะคะ นะ ประตูเงินก็มีจุดรั่วไหล เงินขายของหายหรือเปล่านะเก็บให้ดีนะคะ ใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินผิดระเบียบหรือเปล่า หรือว่ามีใครมาแอบลักของเราไปนะคะ ประตูรักก็เปิดเนาะ สัปดาห์นี้มีดวงเดินทาง เอ่อ เปลี่ยนห้อง ย้ายห้อง เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่เรียน นะ หรือคนในที่บ้านเนี่ย พยายามปรับจูนความ ความคิดความสัมพันธ์กับคุณอยู่ เป็นไปในทางที่ดีไหม เป็นไปในทางที่ดีจ้ะ นะคะเนาะ คนที่ทางทำมาหากิน คนค้าขาย หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน ถือว่าซื้อง่ายขายคล่องดีนะจ๊ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ มีดวงเดินทางอ่ะ ไม่รู้จะไปไหน บางทีก็เปลี่ยนที่นอนเฉยๆนะคะ เนาะ บางทีก็เปลี่ยนมุมห้อง เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนมุมตรงนั้นตรงนี้จัดระเบียบนะคะ ถามว่าดีไหม ดีจ้ะนะคะ สภาพเงินหมุนคล่องดีนะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นสีฟ้าเหลืองนะคะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้เนาะ ทำบุญกับคนแก่ ทำบุญกับเด็ก นะคะ ทำบุญที่ประจำที่เคยทำบ่อยๆ กลับไปทำซ้ำก็ได้ ไม่เสียหายอะไร ถือว่าโอเคจ้ะ แบ่งบุญให้พระภูมิเทวาเจ้าที่ประจำบ้านด้วย หนึ่ง เจ็ด เจ็ดจ้ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขความฝันจ้ะ ติดหนึ่งศูนย์ไปด้วยก็ได้เนาะ